จริงพี่จริง
แก๊งละแสนเพราะไม่ต้องเก็บเยอะแก๊งละแสน
ได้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 นิดเดียวเองนะเสียตังค์นะ
แล้วก็ไปหารกันอ่ะเดี๋ยวก็ได้แบบ
ได้ได้
ช่วยส่งแก๊งไง
ถอดเกราะพี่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 ต้องถอดเกราะด้วย
ไปเลยอย่าไปกลัวไอ้เหี้ย
เอาเลยปะ
มีแก๊งเรามันใหญ่อยู่แล้ว
แก๊งกูใหญ่อะ
ใช่แก๊งเราใหญ่
ถ้าถ้าแกได้แบบว่าเดินเดินแรงหน่อยก็
จริงๆก็มีประมาณแค่สิบคนแค่นั้นนะครับพี่ตอนนี้
สิบคนคนละหมื่นเนี่ย
ครับ มีที่ยืนยืนอยู่ครับเนี่ยครับพี่บางคนก็ยังอยู่นอกแก๊ง คนนู้นก็เป็นลูกหลาน
แล้วเขา
เดี๋ยวผมติดต่อครับเดี๋ยวผมติดต่อ
ได้น้องดีมากอันนี้รถประมูลป่ะคันเนี้ยนะคันเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับรถประมูลพี่
เอามาเท่าไหร่
จิตจิตครับจิตจิต
ผมไม่แน่ใจอ่ะพี่แจ็ค
เก็บอาวุธด้วยครับต่อหน้าหมอนะครับ อันนี้พี่เสื้อดำฉีดยาไหม
ฉีดฉีดครับฉีดฉีด
ขออนุญาต
ตะวันตะวัน
อ่าคนที่จะฉีดยา
ได้วันนี้เขาจะคุยเรียกเรียกพีเอสมาหน่อย
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่เขาเขาเขาจะคุยกับ
ฉีดครับฉีดฉีดเอาเข็มใหญ่ครับเข็มใหญ่
เอาเอาใครก็ได้ที่คุยรู้เรื่องอ่ะ
หมอหมอใส่บินให้ผมยัง
ใส่ไปแล้วครับ
โอเคครับ
รอสักครู่นะครับพี่
ได้เอ้ยมาเนี่ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำแล้วให้เนี่ย
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวกูจะบอกอะไร แล้วมึงก็ได้ไม่ต้องทำงานไงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไล่เก็บตังค์แก๊งละแสนอาทิตย์ละแสนอะ
โอเค
สักสิบแก๊งอะเรามีสักล้านหนึ่งอะนะพอมีอาทิตย์ละล้านเงี้ยมึงก็มึงก็ไม่ต้องทำงานละมึงก็มีตังค์ส่งแก๊งแล้วใช่ปะล่ะ
จริงว่ะพี่จริง
จริงพี่จริง
แก๊งละแสนพอไม่ต้องเก็บเยอะแก๊งละแสน
ได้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 นิดเดียวเองนะเสียตังค์นะ
แล้วก็ไปหารกันอะเดี๋ยวปะก็ได้แบบ
ได้ได้
ช่วยส่งแก๊งไง
ถอดเกราะพี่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 ต้องถอดเกราะด้วย
ทำไมวะ
ก็ถ้ามันไม่ให้ตังค์ก็ค่อยเอาใส่เกราะไง
ใส่เลยอย่าไปกลัวไอ้เหี้ย
เอาเลยปะ
มีแก๊งเรามันใหญ่อยู่แล้ว
แก๊งกูใหญ่อะ
ใช่แก๊งเราใหญ่
ถ้าถ้าแกได้แบบว่าเดินเดินแรงหน่อยก็สักสองแสนจบ
แต่ได้มึงไม่ต้องไปนั่งฟาร์มไงน้องจริงอะขึ้นกงขึ้นเกาะเหี้ยอะไรเลอะเทอะไอ้เหี้ย
ถูกพี่เอาหน่อย
ไม่รอแต่ก่อกวนด้วยดิ
เดี๋ยวเพื่อนเป็นหน่อยหกสิบดิ
ก็เหี้ยละ
ทำทำไมวะไอ้เหี้ยนึกว่าเราเป็นใหญ่อะแหว
ช้าเกิน
ไม่
แป๊บนึงนะ
เขาไม่ได้ฆ่าเรานี่หว่าฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
เกินไปวะ
นาทีละแสนนะน้อง
เออ
ไม่ลองนะจ๊ะ
เย็นเย็นเย็น เราจัดเราจัด
เฮ้ยพี่รีบโทรหาพี่ต้อง
เฮ้ยขับไรขับไรเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ขับไรขับไร
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
เร็ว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 
ขอขอโทษครับ
ยิ้มมุมปากเหรอ
ไม่ใช่ครับ ขอโทษครับ
ฟังดูก่อนก็ได้เนาะ มีใครอยู่มีใครอยู่บ้างเนี่ย
ให้เวลาสองนาทีนะ ถ้ายังช้าอีกเพิ่ม
โอเคครับขอโทษครับแป๊บนึงนะครับ
ต่อไปเฮียวชิวพี่ต่อไปเฮียวชิวปะ
เออมันจะจบยังวะ
จบแล้ว
ฮัลโหลทำทำอะไรอยู่พี่ พี่พี่
สวัสดีครับพี่ครับ
หรือว่า ผมจะมาบอกคุณว่า ผมจะมาเก็บสวยครับอาทิตย์ละแสน เยอะไปไหม
คือคือตอนนี้แก๊งแบบไม่ได้ทำอะไรแล้วครับพี่แก๊งหยุดทุกอย่างมาจะสองเดือนนะครับ
อ้าว ทำไมมันไม่ทำอ่ะเพราะอะไร
คือหยุดตั้งแต่อีสปอร์ตเลยครับ
มันจบแล้วนี่ไง
ครับตอนนี้คือแก๊งก็ยังหยุดอยู่เพราะว่าคนก็หายก็หาย จริงๆก็มีประมาณแค่สิบคนแค่นั้นนะครับพี่ตอนนี้
สิบคนคนละหมื่นนี่ไง
ใช่ครับ มีที่ยืนยืนอยู่ครับเนี่ยครับพี่บางคนก็ยังอยู่นอกแก๊ง คนนู้นก็เป็นลูกหลานคนในแก๊ง
ได้ไหมล่ะคุยกันง่ายๆไม่เยอะด้วยราคาแบบเหมือนเศษตังค์อ่ะ
ถูกถูกพี่ถูกพูดไป
คนอื่นล้านคุณแสน
มันมันไม่ได้ส่งเงินแก๊งกันเลยครับพี่
แสนเดียวเองเหรอแสนเดียวเองคิดได้เยอะ
ตกคนละหมื่นนะน้อง
แสนเดียวเองขายยารอบนึงก็ได้แล้ว แสนเดียวเนี่ยคนละห้าหมื่นเนี่ยซึ่งออกเนี่ย
ตกคนละหมื่นนะสิบคนนะ
เดี๋ยวคุมยาวเลยแสนหนึ่งเดี๋ยวคุมยาวเลย โอเคปะ
แหมไปสมัครไอ้เขาใหม่เลยเหรอไม่กล้าไอ้เขาไอ้เขาหลัก
แต่ต้องเอาเอาไว้คุยกันก่อนครับพี่อันนี้
ฮะแสนเดียวเองเหรอแสแค่แสนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับพี่เดี๋ยวคุยกันก่อนก็ได้ครับ
ถ้าล้านหนึ่งถ้าถ้าล้านหนึ่งไม่นี่นี่นี่แบบไม่ขอเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนเลยนะ
ถ้าคุณทำเรื่องผมตกหัวเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวคุณจะรู้นะ ถ้าผมเลือกตกหัวเมื่อไหร่เนี่ย
อุ้ย คือตอนเนี้ยคุณคุณเหมือนแบบเดินมาเส้นได้แล้วตอนเนี้ยถ้าเส้นได้ขัดก็คือคุณตายเลย
ผมกำลังเลี้ยงเลือดอยู่นะตอนเนี้ย
สวยแล้วคุณสวยแล้วผมบอกให้ พี่ผมวอร์มรอละ
จอนมีเงินแสนหนึ่งปะน้อง
คือ
มีในบัญชีอยู่ห้าพันอ่ะ
คำแล้วหลอกอ้าวคำแล้วหลอกโอเค
ขามขามอ่าขาม
โอเคโอเค
ได้
คือผมไม่มีจริงๆ
คุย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 ตรงนี้ไม่สะดวกเดี๋ยวไปคุย
ไม่อาทิตย์หน้าไงอาทิตย์หน้าไงไม่เร็วอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าไง
อ๋อ
เอางี้ไม่มีจริงหรือเปล่าถ้าไม่มีจริงก็แคปแคปเนี่ยแคปเงินในบัญชีลงลงทวิตดิ ถ้าไม่มีจริงอ่ะ
จอนไปเอาเงิน
ไม่มีใครมีเลยเหรอตรงเนี้ย
เจแปนมีปะ
ไม่น้องถ้าลำบากมากเดี๋ยวไปคุยหน้าสภาได้น้อง
มีมีเงินแดงแปดหมื่นนะครับพี่ได้ไหมไอ้ตู้
มันได้แปดหมื่นเหรอเออ
เงินแดงมีแปดหมื่น
อยากได้เงินเขียว เอาตรงเลยอะเพราะเงินแดงพี่พี่ทำไม่ได้หรอกเพราะของดำอะไรเงี้ย
อันอันนี้คือเมื่อไหร่ครับเอาเมื่อไหร่ครับ
อาทิตย์หน้า
ตอนนี้นะครับ
อาทิตย์หน้า
ตอนนี้เดี๋ยวที่หน้าพี่
อาทิตย์หน้าก็ได้ถ้าไม่มีอะ
ถ้าไม่มีเอาอาทิตย์หน้าเนาะ
อาทิตย์หน้าวันไหนครับวันไหนครับวันไหน
เนี่ยรับอย่างนี้เจ็ดวันไง
อะอะไรนะครับไปรอบนี้
ก็อาทิตย์ไงวันอาทิตย์ไง
เอ่อ
ก็รับอย่างนี้ก็เจ็ดวัน
อาทิตย์หน้าเหรอครับใช่
โอ้โหนานจัดเลย
โอเคครับโอเคครับได้ครับได้
โอ้โหทำทำไม่ไหววันนานจัดเลยอะสักสามวันได้ไหมสามวันแสนหนึ่ง
ให้เวลาเขาน้อยเขาไม่มีคนไงแก๊งไงฮะ
โอเคพี่
ใช่ครับตอนตอนนี้แบบเหลือแค่นี้
โอเคโอเค
ไม่น้องไทยเองไม่ให้พี่ลำบากเลยเนี่ย
แสนแสนแสนเดียวนี่ทำกันทั้งแก๊งเลยปะเนี่ย
แสนแสนเดียวผู้พี่ลำบากนะน้อง
โอเคโอเคอาทิตย์หน้าก็อาทิตย์หน้าเออโทษโทษโทษเพื่อนโอเคโอเคอาทิตย์หน้าเนาะโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาให้
ครับโอเค
โอเคปะ
โอเคโอเค
อย่าให้มันอย่าให้มันอย่าให้มันมีปัญหาเลยเชื่อพี่เลยน้อง
เออให้ไม่เป็นปัญหาเลยดีกว่าจริงอ่ะ
เห็นนิ้วพี่ใช่ปะล่ะ
ครับพี่ครับ
นิ้วพี่คนรัวอะ
อยากโดนใช่ปะอยากโดนใช่ปะอยากโดนใช่ปะน้องอยากโดนใช่ปะบอกว่าพวกเองไม่อยากโดนนะขึ้นรถขึ้นรถพี่
แสนเดียวเรื่องจบแล้วน้อง
คุณจะรุ่นใหญ่พี่
ไม่จ่ายจริงเหรอน้องเอาดีๆโอ้โอเคโอเคไม่จ่ายไม่จ่าย
ไม่จ่ายก็ไม่จ่ายน้อง มาคุยกันใหม่อาทิตย์หน้า
เอาแสนเดียวเนี่ยแสนเดียวเนี่ยแสนเดียวแล้วเนี่ยยังไงยังไง
ขึ้นรถ
มีโอกาสนะ
อันอันนี้ลืมบอกนะ
ถ้าพี่ขึ้รถก็คือซวยนะถ้าพี่
อันนี้ลืมบอกนะน้องแสนหนึ่งนับตั้งแต่วันนี้ วันละแสนอาทิตย์หน้าเจ็ดแสน
ไม่ใช่น้องอาทิตย์ละแสนน้อง
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่น้องชาย
อ่ะถ้าเอาโอเคสวยแล้วผมขึ้นรถแล้วสวยแล้ว
เจอกันใหม่น้อง
เอาแกผู้หญิงเดี๋ยวแกผู้หญิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแม่งหมดเลย
สวัสดีครับ แก๊งแบ็คเบลออยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
ครับผมเยอะเลยครับอืม
เอาเลยน้อง
เอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเต็มที่
เก่งกับผู้หญิงนี่หว่าเอาเลยน้อง
ว้าย
เฮ้ย
เสียงอะไรฮะ
พี่สู้เหรอ
คุณจะมาแข่งเบลนกับผมเหรอ
เอาไปแล้วครับพี่
แข่งแบ็คเบ
เอางี้ครับเอางี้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 ในฐานะผมเป็นโปรดิวเซอร์ผมขออนุญาตมาเก็บส่วยค่าแรงครับห้าหมื่น
ล แสนเดียวพอเพื่อนห้าหมื่นเยอะไป
ไปเอาของ
รอกูว่าเอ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 าห้าหมื่นเดี๋ยวเพื่อนห้าหมื่นว่ะห้าหมื่น
ที่เลเวลล่างใช่ไหม
ยังไงครับยังไงครับค่าส่วยค่าส่วยแลนแลนแดง
ต่อคุณ
ที่ไหนนะ
เลยค่ะ
ในเออดักชัดเลย
โอเคโอเคครับไม่เป็นไรก็ได้ครับ
เอาของเล่นธนาคารกลาดกลางนะ
เฮ้ยของเล่นเฮ้ยได้ยินไหมได้ยินได้ยินไหมเนี่ยได้ยินไหมเนี่ยของเล่นกันละกลางเร็วดิเร็ว
ไปดิไปดิไปดิ
ไปของเล่นเร็วเร็วเฮียไอ้หิว
ไม่มี
เราไม่เล่นนะเราแค่เอา
ไอ้หิวไอ้หิวเร็วเร็วไอ้หิว
ของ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 เล่นเลยวะ
ของเล่นกันละกลางเร็ว
ก็เพื่อเก่าเพื่อ
ของเล่นในราคา
เพื่อเก่าเพนไง
เอ้ยมึงไปเก็บของเล่นไปก่อนปะ
โหเอางั้นเลยเหรอพี่
เราแจกแค่สามตัวเอง
โอ้
เอาเอาเหมือนกัน
โหเพื่อนเอาทุกอย่างเลยเหรอ
เอาหมดอ่ะ
โหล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 เอ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไร
มันเสียไม่ได้วิ่งดิลกจัดไอ้เหี้ยเอาของไปเก็บก่อนนะสรุป
ต้องเก็บเขาเก็บเขาเขาเขาเอาแค่สามแจก
เอาเขาให้เกาะ